Honda Jazz GK RS ตัวท็อปโฉมสุดท้าย สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆ ชมคันนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ผมพามาชมรถสวยอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถสวยและสวยมากนะครับ คันนี้เป็น Honda Jazz GK นะครับ เป็น RS ตัวท็อปโฉมสุดท้ายนะครับ คันนี้เป็น Minor Change นะครับ คันนี้เป็นปี 2017-18 รถมือเดียวป้ายแดงแล้วก็ที่สำคัญ ไมล์เพียง 70,000กว่าโลเท่านั้นนะครับ เป็นรถประวัติไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีเงินลูน่านะครับ สีเงินลูน่าเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะฮะ มันจะมีเฉพาะโฉม Minor Change เท่านั้นนะครับ และคันนี้เป็น RS แท้นะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ RS ดูยังไงนะครับ คือจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแปะจากโรงงานนะครับ ไม่ได้แปะเอง แล้วก็แต่ที่สำคัญตรงนี้เลยเป็นไฟหน้า Full LED นะครับ จะนี้จะไม่มีหลอดไฟเป็น LED ขาวจากเดิมโรงงานนะครับ เป็น Full LED นะครับ และส่วนกันชนหน้าเนี่ยเขาจะเป็นกันชนหน้ายื่นๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยตัวนี้จะมี Paddle Shift หูกระจกสีดำแล้วก็จะมีเบาะดำด้ายส้มด้ายแดงนะครับ ส่วนตรงนี้ลิ้นหน้าเนี่ยคือจะเป็น Kevlar ประมาณนี้ คือทางโรงงาน Honda เขาให้มาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราดูรอบคันกันนะครับ ส่วนล้อเนี่ยเขาจะเป็นล้อขอบ 16 นะครับ ล้อขอบ 16 เดิมโรงงาน แล้วก็หูกระจกเป็นสีดำนะครับ คันนี้ใส่กันสาดมาให้เรียบร้อย กันสาดตรงนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้อย่างนี้ครับ จะมีหมุดอย่างนี้เห็นไหม ประมาณนี้ ครีบฉลามที่หลังคามีให้ครบนะครับ แก๊ปหลังมีให้ครบนะครับ โลโก้ RS ข้างหลังมีให้ครบนะครับ แล้วก็กันชน RS แท้จะเป็นครีบๆแบบนี้นะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้ครบเรียบร้อย โลโก้ RS คันนี้ติดฟิล์ม V-Kool นะ นี่ ต้องบอกว่าเจ้าของคันนี้นะครับ เจ้าของเดิมเนี่ยค่อนข้างมีฐานะ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงแล้วก็ซื้อเงินสดจากป้ายแดงมาเลยนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวดูรอบคัน แล้วเดี๋ยวผมพาไปดูบอดี้นะครับ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ สีเงินลูน่าต้องบอกก่อนว่าเป็นสีเงินลูน่าไม่ใช่สีบรอนซ์เงินเลยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สีเทาเกนะ สีเงินลูน่าจะมีเฉพาะปี 2017 ขึ้นไปเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันก่อนนะ เหมือนเดิมครับ ก็เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับ ว่าทางเรารับประกันนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีแต่อย่างใดนะครับ หากมีพบเจอนะครับ รับซื้อคืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันหน้าเดิมเห็นไหมฮะ <coughs> คันหน้า Honda Jazz เนี่ยเขาจะต้องเป็นสีประมาณนี้ ห้ามเป็นสีเดียวกับตัวรถนะไม่ได้นะ ตรงนี้ต้องเป็นสีนี้เท่านั้นนะครับ เราดูเม็ดอาร์คซีลยางต่างๆนะ เดิมเลยนะครับ แต่ที่เห็นสำคัญห้องเครื่องรถคันนี้มันค่อนข้างสวย เพราะว่าคันนี้ไมล์เพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับ ไมล์เพียง 70,000 กว่าโลแล้วเราก็ดูที่ตามชุดปลั๊กสายไฟต่างๆ เห็นไหมท่อยาง QC เราดูเนี่ย พวกเนี้ยชิ้นส่วนดำต่างๆนะ เราไล่ดูไปประมาณนี้เห็นไหมครับ มันค่อนข้างสวย ตามหม้อน้ำตามอะไรพวกนี้ คือเดิมๆยิบๆประมาณนี้ นะฮะรถคันนี้ไม่เคยผ่านการแต่งซิ่งแต่อย่างใดนะคันนี้เป็นผู้ใหญ่ใช้เลยนะครับ <laughs> คันนี้เป็นผู้ใหญ่ใช้เลยนะฮะประมาณนี้ มาเดี๋ยวมาชม ภายในกันนะครับว่า RS เขาให้อะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทำความเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับส่วน Smart Keyless เนี่ยเขาให้แน่นอนเป็นออปชันมาตรฐานสำหรับรถสมัยนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม Smart Keyless ก็จะเป็นกุญแจประมาณนี้ กุญแจประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นรุ่นนี้ก็ได้ผมมี ให้2ดอกนะจากเดิมโรงงานมีให้2ดอกนะครับ พวกลายผ้าลายเบาะผมจะเน้นนะ ผมขอเวลาพูดตรงนี้นึงผมจะเน้นย้ำสำคัญนิดนึงว่าลายผ้าลายเบาะเนี่ยเขามาเฉพาะ RS ตัวเขาเท่านั้นบางคนบอกว่าตัวท็อปไม่มีเบาะหนังหรอผมบอกว่าเดิมโรงงานในประเทศไทยเนี่ยไม่มีครับ Honda Jazz ไม่มีเบาะหนังแท้โรงงานนะครับส่วนที่ไปหุ้มเบาะหนังอ่ะผมไม่ว่าอะไรหรอกคือถ้าหุ้มมาสวยก็โอเคแต่ส่วนมากจะหุ้มเป็นไวนิลแล้วเวลาไปหุ้มเนี่ยมันจะเป็นหนังบ้านเราซึ่งไอ้หนังพรมแผงประตูที่เป็นลาย RS ของเขาเนี่ยจะถูกทิ้งไปนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บเอาไว้อันนี้เพราะว่าเวลาหุ้มเนี่ยเขาจะเลาะผ้าอันสวยๆของจากเดิมโรงงานเนี่ยทิ้งไปแล้วก็เป็นหนังนะครับเป็นหนังผมต้องบอกงี้ที่ผมเจอนะเขาจะเป็นหนังประมาณไวนิลแล้วเวลาใช้ไปเนี่ยมันจะแตกมันจะขาดมันจะไม่สวยไปสังเกตได้เลยครับจะไม่ตึงอะครับผมบอกว่าคันนี้ เป็นเบาะเดิมๆแบบนี้ standard แบบนี้สะอาดสวยๆแบบนี้นะครับเป็นเบาะตัวท็อปนะเพราะว่าถ้าตัว low เนี่ยเขาจะไม่มีด้ายส้มและลายผ้าเขาจะไม่ใช่อันนี้แน่นอนนะครับส่วนพรมผ้ายางมีให้รอบคันแล้วส่วน multifunction มีให้ ระบบ Cruise Control มีให้ Paddle Shift มีให้แล้วที่คันเกียร์เนี่ยเราจะดูว่าจะเป็นคันเกียร์สั้นจะมี P R N D S แค่นั้นนะครับจะไม่มี 321 อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบ Push Start แล้ว นะครับ Air Auto กล้องมองหลังวิทยุจากเดิมโรงงานเป็นโลโก้ Honda ไมล์ 77,000 แท้ๆนะครับประมาณนี้ ออปชั่นมาตรฐานมีให้ครบๆมาเดี๋ยวเข้ามาชมรถแล้วเดี๋ยวผมไปข้างด้านนู้นกันนะครับประมาณนี้เลย คันนี้ประวัติไมล์แท้เช็คศูนย์นะครับ Book Service เรามีให้ครบนะฮะนี่พลาสติกตรงนี้ยังมีอยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมรีแอร์นิดนึง โอเคนะครับ นี่ครับคันเกียร์สั้นเนี่ยตรงเนี้ยสะอาดเลยเห็นไหมครับเป็นด้ายส้ม ดำด้ายส้มอะไรเงี้ยคือสวยผ้าหลังคาอีกอย่างหนึ่ง RS เนี่ยจะเป็นผ้าหลังคาดำนะครับเป็นผ้าหลังคาดำนะครับ ประมาณนี้อ่ะคู่มือ Book Service อันเงี้ยมีครบคันนี้เป็นประวัติเข้าศูนย์ตลอดตามระยะเลยนะครับประมาณนี้ ครบ คู่มือครบกุญแจครบ2ชุดเดี๋ยวขึ้นเป็นรูปเป็นนิ่งๆให้ดูนะว่ามีครบอะไรบ้างภายในคันนี้มือแรกมือเดียวใช้คนเดียวเบาะสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำนะครับพวงมาลัยนะครับไม่มันไม่เงานะครับ texture ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับไม่ลอกไม่ถลอกไม่เป็นรอยนะครับ push start auto กล้องมองหลัง แล้วก็คิ้วโครเมียมมันจะมีตรงนี้ด้วยช่องแอร์เนี่ยยังมีโครเมียมตรงนี้ให้ นะครับถ้าเป็น RS นะ 5S จะมีตรงนี้ให้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันไปอึ๊บได้เลย ด้านหลังก็เบาะเหมือนเดิมนะครับเบาะเหมือนเดิมก็ตัวนี้ยังสามารถใส่ ISOFIX ได้นะครับ ISOFIX นี่ต้องบอกงี้ครับสำหรับลูกผู้หญิงบางคนเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ซื้อ HONDA JAZZ GK นะส่วนมากก็จะเป็นแม่บ้านนะครับอาจจะมีลูกเล็กนะครับแล้วก็ต้องใช้คาร์ซีทนะครับแล้วก็การใส่คาร์ซีทเนี่ยอันนี้สามารถใส่รุ่นใหม่ได้เลยคือซึ่งมี ISOFIX สำหรับเสียบคาร์ซีทเข้าไปได้เลยนะครับไม่ต้องรัด belt นะอันนี้ผมจะมีข้อมูลนิดนึงเพราะตัวผมก็ต้องใช้คาร์ซีทเหมือนกันนะครับส่วนผ้ายางนะครับผ้ายางก็เป็นผ้ายางใหม่นะครับมีให้เป็นรอบคันไปนะครับผ้าหลังคาสีดำเนี่ยข้อดีคือมันเลอะยากนะครับมันเลอะยากประมาณนี้ส่วนฟิล์มคันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับติดมาเป็น V-Kool แล้วนะครับของดีเลยก็มูลค่าเป็นหมื่นนะครับลูกค้าติดมาประมาณนี้มาเดี๋ยวเราดูข้างหลังกันต่อ นะครับ ทะเบียนก็สวยด้วยนะ7กก489นะครับออกที่ Honda United นะครับ มา ท้ายเดิมนะน็อตไม่ขยับเม็ดอาร์ครบ นะครับเม็ดอาร์ซ้ายขวาครบน็อตไม่ถอด ตัวถังสวยชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะครับมือเดียวป้ายแดง ครบ ส่วนถาดท้ายก็ยังมีแผ่นพลาสติกตรงนี้อยู่นะครับ ดูดึง เครื่องมือชุดอุปกรณ์ยังมีให้ครบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันนี้ยังให้ยางเสียงดังนี้ยังให้ยางอะไหล่นะครับปกติรถรุ่นใหม่ๆจะไม่ให้ยางอะไหล่นะแม่อันนี้ให้ยางอะไหล่แล้วก็นี่พื้นท้ายเดิมเป็นอย่างนี้นะครับส่องเข้าไปเลย พื้นท้ายเดิมจะเป็นยางเหลืองๆนี้ ซีลกาวเดิมประมาณนี้ สามารถเอาคลิปวิดีโอนี้ให้ช่างดูได้เลยนะครับว่าไอ้แบบนี้เดิมไหม นะครับผมยินดีสบายมากเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมจุดขายของแจ๊สใช่ไหมจะชอบพับเบาะกันนี่เบาะก็จะพับอย่างนี้เลย ดึงง่ายๆแบบนี้ นะครับ60 40ฝั่งนี้ก็ยังดึงแยกได้นะครับดึงให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะครับมันก็จะพับเรียบไปเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ยังดึงของอย่างนี้ได้ด้วยนะมาดูทางด้านนี้ก็ได้ครับ มันพับได้ทั้งเรียบแล้วก็ดึงตรงนี้ได้อีก ประมาณนี้ มันจะแยกอย่างนี้ได้ แยกอย่างนี้ได้โอเคไหมแล้วก็พับตรงนี้ลงก็คือล็อก เขาก็จะไม่ลงมาแต่ถ้าส่วนลงมาเราก็จะดึงตรงนี้ปุ๊บลงมาดึงตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะตกลงมานะครับที่ผมปล่อยให้เป็นแบบนี้มันจะได้เข้าร่องนะครับบางคนปล่อยนิดเดียวมันจะยังไม่เข้านะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูรอบคันสำหรับรถคันนี้กันนะสี 99% นะริ้วรอยไม่มีนะครับ เครื่องติดอยู่เดินนิ่งๆเลย แล้วก็ที่สำคัญไฟหน้า Full LED อ่ะ Daylight เขาอยู่นี้ครับ Daylight เขาอยู่นี้นะ ไม่รู้ว่าในกล้องมันกระพริบไหมนะ เพราะว่าสัญญาณบางทีมันจับกล้องไม่ทันยังนิ่งอยู่ เพราะว่าบางทีเรามองตาเปล่าอ่ะเราเห็นว่ามันไม่กระพริบ แต่ถ้าในกล้องอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ 60 frame rate เงี้ยมันจะกระพริบครับ เดี๋ยวผมเปิดเป็นไฟหน้าให้ดูนะ ไฟหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ Full LED ขึ้นไหม ไฟหน้าเขาจะเป็น Full LED ประมาณนี้ เดี๋ยวผมริบไฟให้นะครับ โอเคไหม คันนี้มีไฟหน้า เป็น Full LED ก็คือสบายเลยไม่ต้องเปลี่ยนหลอด มาเดี๋ยวเรา ดูรอบคันกันดีกว่า ไปเลยมาทางนี้นะครับ หน้ายื่นสีเงินลูน่า RS ตัวท็อปไมล์น้อยนะครับ มือเดียวป้ายแดง อันนี้คือสติกเกอร์ของ VQ นะครับ คันนี้ติดฟิล์ม VQ ก็จะมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับ จะต้องบอกอย่างนี้ก่อน นะ โลโก้ต่างๆครบนะครับ สีโอเค ฟิล์มเขาจะออกเขียวๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นของ VQ นะฮะ อันนี้เครื่องเดินนิ่งๆ เงียบๆเลยนะไฟหน้าก็เป็นเนี่ย Full LED อันนี้ที่ Daylight มันกระพริบอ่ะ เวลาเรามองตาเปล่าจริงๆอ่ะไม่กระพริบนะ ถ้ามองผ่านกล้องมันกระพริบเพราะว่ามันจับสัญญาณภาพไม่ทันนะครับ ประมาณนี้ นะครับ มาเดี๋ยวอีกรอบนึง จริงๆ สีเนี้ยสวยนะ สวยเลยสวยมากเลย เพราะว่าถ้าใครรู้ว่าเป็นสีนี้ปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าคันนี้เป็นโฉม minor change ละ นะครับ เป็นสีแบบเขาบอกสีหายากเหรอ แต่ผมก็คิดว่าหายากนะ เพราะว่าได้มาทีไรก็ขายดีมากเลย ขายง่ายขายดี ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ จริงๆ รถใหม่มันขับดีอยู่แล้ว แต่เพื่อความสมบูรณ์ของคลิปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปทดลองขับกับ Honda Jazz GK คันนี้กันเลยครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในกับเจ้าตัว Honda Jazz GK RS นะครับ คันนี้ตัวท็อปนะครับ ไมล์น้อยมือเดียวป้ายแดง คันนี้ไมล์เพียง 77,000นะครับ ไมล์ 77,000 แล้วก็ Air Auto Push Start Multi Function พวงมาลัยระบบ Cruise Control Paddle Shift นะครับ แล้วก็เป็นเบาะ ดำด้ายส้มนะครับ ก็ผ้าหลังคาสีดำนะครับ เป็น RS มี Paddle Shift ประมาณนี้รถออปชั่นประมาณนี้ครับ Honda Jazz คือที่เป็นรถกระแสเป็นรถยอดนิยม 1 สวย แต่ที่สำคัญนะ เป็นรถที่ซ่อมบำรุงง่ายครับ สังเกตได้เลยครับ เครื่องยนต์อะไรพวกนี้เขาทนทานนะครับ ประมาณนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับ มาเดี๋ยวเราทดลองขับกันนะครับ ว่าขับเป็นไงบ้าง จริงๆรถคันนี้เป็นรถใหม่นะครับ จริงๆไม่ต้องทดลองก็ได้นะ แต่ด้วยความสมบูรณ์ของคลิปเดี๋ยวพาทดลองขับให้ นะครับ ก็เป็นเนี่ยระบบล็อกอัตโนมัติให้นะครับ ถ้ารถขยับเขยื้อนปุ๊บประตูเขาก็จะล็อกให้ พวงมาลัยเหมือนเดิมครับ ใครขับใครก็ชอบนะครับ พวงมาลัยมันเบามาก เบาในที่นี้คือเวลาขับด้วยความเร็วต่ำนะ มันเบา แต่ถ้าด้วยความเร็วสูงๆเดี๋ยวพวงมาลัยเขาแข็งขึ้นมาเอง เพราะว่าเป็นพวงมาลัยอัจฉริยะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอะไรเงี้ยนะเขามีกล่อง ECU ควบคุมกันอีกทีนะครับ มานี้ ส่วนโอเคพวงมาลัยคืน ครับ อันนี้ก็คือเสียงเตือนเข็มขัดนิรภัย โอเคขออนุญาตใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองในซอยปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันถนนใหญ่นะครับมา เดี๋ยวลอง วงเลี้ยวมุมเลี้ยวก่อนนะครับ ประมาณนี้เลย ขับง่ายขับสบายอยู่แล้วแหละ Honda Jazz ซึ่งตัวผมเป็นผู้ชายใช่ไหมผมก็ยังชอบนะเพราะว่ามันขับง่ายจอดง่ายขับสบาย ไปไหนมาไหนยังไงแบบ ไม่ลำบากเลยนะครับประมาณนี้ นะครับมาเดี๋ยวดูวงเลี้ยวปุ๊บมานี้ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ยซอยเล็กซอยแคบก่อนเนี่ยแอบได้ นะครับ แอบได้ ง่ายสบายมาเดี๋ยวถึงถนนใหญ่แล้วเราไปทดลองขับกันครับไปเลย <coughs> ออกได้ละ เห็นไหมครับเวลาขับเนี่ยมันจะคล่องตัวเนี่ยแล้วพวงมาลัยก็จะคืนง่ายคืนตรงเนี่ยพวงมาลัยตรงศูนย์ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยใหม่เนาะพวงมาลัยไฟฟ้ามันก็ใช้ระยะนิดนึงแล้วยิ่งรถที่ ศูนย์ดีๆสภาพดีๆเนี่ยมันก็ทำให้รถมันขับง่ายขึ้นนะครับไปเดี๋ยวเราลองขับกัน ส่วนตัวนี้คือ Paddle Shift นะครับสามารถจับเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ จริงๆแล้วปกติครับปกติไม่ได้กดหรอกครับแต่วัยรุ่นนะบางคนชอบ มันดูเท่ดีอะไรประมาณนี้นะเวลาแซงหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมครับเต็นท์ของผมเดี๋ยวต้องผ่านนะครับอันนี้คือจังหวัดนนทบุรีอันนี้คือถนนรัตนทิเบศนะครับตรงข้างหน้านี้เป็นสถานีรถไฟฟ้าไซม้านะครับก็ถ้าท่านใดมาชมรถคันนี้สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาได้นะครับ ก็ลงสถานีรถไฟฟ้าไซม้าเลยแล้วก็เดินตรงสะพานข้างหน้านี้ นะครับเดินตรงสะพานข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ลงก็เจอเต็นท์ของผมเลยตี๋บิ๊กรถสวยนะครับติดกับหมู่บ้านนาราทิพย์นะเดี๋ยวเราจะผ่านกันเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ ไป ดูกัน ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นะครับก็จะมีรถยุโรปข้างหน้าด้วยนะครับติดกับรถยุโรปนะของผมป้ายสีแดงนะครับเป็นตี๋บิ๊กรถสวยนะครับ ก็เรียบร้อยมาเดี๋ยวเราลองขับสักหนึ่งยูเทิร์นนะครับไปกันเลย Honda Jazz ผมบอกเลยว่าวิ่งต่างจังหวัดได้นะสบายมาก รถเครื่อง 1,500 นะปัจจุบันเนี่ยวิ่งกันฉิวเลยไม่ต้อง 1,500 หรอกบางคนเอา 1,200 วิ่งยังได้เลยนะแต่ 1,500 แจ๊สนี่สบายมาเดี๋ยวเราลองสักหนึ่งยูเทิร์นนะครับแล้วเดี๋ยวบอกรายละเอียดในคลิป นะครับ รถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ถ้าลูกค้าเครดิตดีๆฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษนะครับขอเครดิตดีทำงานชัดเจนทำงานประจำเจ้าของธุรกิจจดทะเบียนทุกอย่างอย่างเงี้ยได้หมดเลยป่ะเดี๋ยวดูอัตราเร่งกัน นะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม โอเค อันนี้คือตะกี้เป็นเสียงของถนนนะถนนเขาทำ นะครับเห็นไหมว่าขับดีเลยปล่อยมือได้นะครับ ศูนย์โอเคเบรกโอเคเหมือนเดิมครับ รูปทางด้านขวาเป็นรูปหน้าเพจนะครับมีรูปนิ่งประมาณ 30-40 รูปมีรายละเอียดและราคาบอกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายนะครับเป็นเบอร์โทรไปติดต่อชื่อ Google Map นะครับทั้งเบอร์โทร ID Line ต่างๆเนี่ยติดต่อผมโดยตรงนะครับไม่มีเซลล์ไม่มีนายหน้าผมไปดูลูกค้าดูแลลูกค้าด้วยตัวเองนะครับรถคันนี้ผมก็ไปซื้อจากที่บ้านลูกค้าด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เวลาลูกค้ามาดูรถเนี่ยผมจะพา present ด้วยตัวเองแต่ถ้าใครชอบถูกใจสนใจจองมัดจำจัดไฟแนนซ์ได้แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านมาชมรถตัวจริงอีกทีถ้าชอบถูกใจก็รับรถกลับบ้านได้เลยคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดติดตามเพจตี๋บิ๊กรถสวยไว้ด้วยนะครับสามารถชมรถสวยได้เรื่อยๆนะครับถ้าใครสนใจ HONDA Jazz GK จัดคันนี้ได้เลยครับไม่ผิดหวังคันนี้รถสวยมากขอบคุณครับ